ครับผมวิดีโอนี้นะครับเราจะพูดถึงการปรับแต่ง Name Box โดยพื้นฐานนะครับ Basic Name Box ก็คือกล่องซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะเชื่อมโยงกับ Active Cell ที่เรา คลิกเมาส์หรือว่า เคลื่อนที่ คีย์บอร์ดซ้ายขวา จะเห็นได้ว่าเวลาเราเคลื่อนที่เมาส์ หรือว่าคีย์บอร์ดเนี่ย เรา Active ไปเซลล์ไหน Name Box ก็จะเปลี่ยนชื่อไป ตามตำแหน่งเซลล์นั้นๆนะครับ เช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ A1 ชื่อ Name Box ชื่อว่า A1 A1 ก็คือคอลัมน์ A row 1 ก็คือ A1 นะครับ ถ้าผมย้ายมา คอลัมน์ B row 1 Name Box ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น B1 อันนี้โดยพื้นฐานของ Excel จะ ตั้งชื่อตาม อ้างอิง ตาม row แล้วก็คอลัมน์นะครับ ทีนี้เราจะปรับแต่งยังไง คือ วิธีการปรับแต่งก็คือเราก็สามารถ คลิกครอบ เซลล์ที่เราต้องการ เปลี่ยนชื่อ สมมติว่าผมยกตัวอย่าง เลข 9 ช่องนี้ช่องสีเหลืองเนี่ยผมต้องการ เปลี่ยนชื่อเป็น High ปกติเป็น B8 ใช่ไหมครับผมไม่เอาผมเปลี่ยนชื่อเป็น High แล้วก็กด Enter ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ พอเลื่อนเมาส์หรือคีย์บอร์ดมาปุ๊บ เซลล์นี้ที่ Active ไป ไม่ใช่ B8 แล้ว เป็นชื่อว่า High High ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นอะไรดี High เปลี่ยนเป็น Dog แล้วกันนะครับ ก็กด Enter จะเห็นไหมครับเห็น ชื่อ Name Box ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรเป็นชื่อ Day แล้วกันนะครับ Day ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อ เอาชื่อสั้นๆนะครับ ชื่อ my เราก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ วิธีการเปลี่ยนชื่อ ก็มีชื่อ Name box ชื่อ hi ชื่อ dog ชื่อ day ชื่อ my <coughs> ประโยชน์ ของมันก็คือ สมมติว่าผมจะรวม9บวก10ผมจำชื่อได้ ผมก็พิมพ์ชื่อเลย เท่ากับ รวมเราใช้คำสั่ง sum high บวกกับ อันนี้ชื่ออะไรนะลืมแล้ว high กับ dog ใช่ไหมครับ นี่ เท่ากับ19อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะรวม sum day ชื่อ day ใช่ป่ะครับ อ้าว เวลาใส่สูตรต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งนะครับ ก็จะเท่ากับ15อันนี้ก็เหมือนกัน เท่ากับ เราตั้งชื่อว่าอะไร my เท่ากับ sum my ผลรวมของ my ปั๊บ เท่ากับ45ครับผมเสร็จเรียบร้อย นี่คือประโยชน์คร่าวๆนะครับ ของการปรับแต่ง Name box เราสามารถนำไปใช้หรือว่า เอาไปปรับเปลี่ยนกับงานที่เราใช้อยู่ เป็นประจำ เพื่อให้เกิดความสะดวกขึ้นนะครับ ครับผมสำหรับการปรับแต่ง Name box พื้นฐานก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ